มาหาของตัวเองหน่อย
ทำมันมาถ่ายรูป
เออทำไมมัน
ไม่เป็นไรครับ Happy อะไรกันก่อน
Merry Christmas
Merry Christmas ค่ะ พ่ออยู่
เทมดเร็ว
เอาเพน something แล้วอยู่ก็จะ take ไง
คอนเทนต์
เออ Nobody look your phone.
เดี๋ยวก็ได้นะคะ เดี๋ยว
I like paparazzi.
ซันตี้จะเอาให้
Then
ช็อก
I want to try this button.
โด
เป็นชั่วโมงมืออื่นแกจะ
นโดน Priority
Jo, for det,
เปิดเลย
jeg vet ikke hvor lenge det er, så 14 dager siden eller noe sånt, da, som du snakka om at dem skulle komme på besøk.
ยา
Ja. Og jeg trodde det var da samme uka eller noe sånt, samme helga. Så jeg har ikke tenkt noe mer på det.
เขาบอกเรามือนี่แล้วว่าเอ้ยเขาสิมาตีว่าสั่น
Så sier jeg plutselig at det kommer i dag.
บอกแล้ว บอกตั้งแต่โดนแล้ว
No here.
Så jeg visste ikke at
He got no
Ja.
Last day like we come.
เออ Today, today. No, but On told him before, maybe he forget.
ฉันลืมลืม
So today say again
แล้วเออ
He say, "Huh, we come today."
No stress.
เจแมนเจแมนให้
อ๋อบ่แม่นแล้วคิดว่าแล้วมีของขวัญให้พวกหนูหรือเปล่า
เขาควัก บอบ่รู้
เพราะว่าแล้วว่าเพิ่งรู้ไงว่าพวกหนูสิมาสิแหมเออ
เราลืม
ก็เลยเขียนว่าอ้าว
อยากได้ อยากได้
เออแม่ว่ามันน่ารักดี
ใช่ น่ารักมากขอบคุณค่ะ
จ้า
เขามาซื้อเลย
Chinese, da.
Japanese.
อืมเจอีชาอีกแล้ว
โอ้ยซื้อคือกันเลยเหรอ
หนูมาร์กหน้าอันนี้มาพี่เห็นแล้วมีสองอัน แต่ว่าหนูมาร์กหน้าอันนี้ใช้ดีนะ
มาก
นี่
เกดลูกเกดซื้อทุกอย่างของกันแหละ
อันนี้เห็นปะอันนี้ปะอันนี้คือกันเลยปะ
แมน แมน
พี่มาเย็นแล้วกับอันนี้
แมนอันนี้ก็ใส่ดีมาก
พี่ซื้อให้เธอเลยอันเนี้ยพี่ไม่เคยใช้หรอก
แต่มันใส่ดีอีหลี
เออ cleansing อย่างสักอย่าง
มันใส่ดีมาก
นั่นแหละใช้เลยมาร์คให้แม่ด้วย
อยากได้
เย็นดี หนาเป็นมืนๆดี
โทมัสอันนี้
คล้ายๆกันแหละเราเป็นผู้หญิงกันเนาะ
ไม่คือแบบบางคนซื้อแล้วมันแบบ
พูดหนึ่ง
ก็ได้ใส่ไงมันก็เลยแบบเป็นแบบนี้
แต่อันนี้ใช้ใช่ไหม
อันนี้ใช้
โอเค ดีมาก
ไม่ไปยางกับลูกว่าซื้อให้ลูก
นี่ยังไงนะ
อันของเล่น
Har du funnet noe?
อันนี้ของโทมัสใช่ไหม
ใช่
Wow.
Og noen sokker.
เอาแม่บ่มีของขวัญให้เรา
น้องไฮดูดี
I give you
โทรมา
ไฮละเดโอ้ย
เออ
ของหวานถือใจกันนี่
เออถึกใจ
ลูกค้าเอาไหมขอบคุณค่ะให้เราพอแล้ว
Ja, det
Jeg hadde lang liste, men jeg ga ikke.
แล้วถามว่าอยากได้หยัง
อืม
อุ้ยอันนี้
Mm.
Er det sånn som farger
จากใครเนี่ย จากน้าพิมพ์ด้วยใช่ไหมอันนี้
Sånn at det har over halsen, det er frøsen.
อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วค่ะของใครไม่รู้
โอ้โหใครไม่รู้เลย
ของโทมัสของโท
Skal dette være på toppen eller på
มัส
อ๋อเหรอ
bunnen?
อืม
Det veit jeg ikke.
โอเค
อ๋ออันนั้นของน้าไม่ใช่อันนี้แต่อันนั้นเออใช่
เอออันนี้แหละอันนี้รู้อยู่
เออ
Mm.
เขียนเขียนการ์ดกับอันนั้นใบส่ง
Med sokker.
เงิน
Kan sokker, og så
อันนี้น้ำหอมอันนี้ของป้าจือ
Boksere.
ทูสันทัก
เออจังสันเนาะถ่ายรูปถ่ายรูป
บ่ทันละยกกล่องบ่ทัน
Mm.
อ๋ออันนี้โทมัสซื้อให้อ๋ออันนี้เหรอ
มันเป็นแนวเสียบยังไงอะ
โอ้ ย ไม่ใช่มันเป็นอันนี้
แนวเสียบโทรศัพท์เหรอ
ตรงนี้ไงตรงที่ชาร์จแบตไง
เออเสียบไว้ทำไมกันน้ำเขา
Sånn.
เออแบบนั้นเหมือนกันเลยของโท
อืมอืม
Handsome.
มัสน่ะ
นี่ก็หล่ออยู่นี่ล่ะ
อันนี้อะไร
Lah?
อืม
Oh.
Just no hair.
เอาให้นะพิมพ์จักอัน
He can make hair coffee hair.
นั่นน่ะ สิ
Mm.
อืม
เห็นแล้วอันนี้นะแต่มันไม่มี
มวนแต่ย้ำนี่ล่ะ
ถูกเป็นเพราะเป็นเด็กน้อยตอนนี้แหละพี่อีหลีเออเห็นของขวัญแล้วโอ๊ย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 นะอืม
เออ เออ
นี่ไว้สุดท้าย
มันเสียบกันน้ำไว้เหรอโทมัส
เสียบคือกันฝุ่นกันอย่างอันนี้
เอาแล้วอันนี้มันเข้า iPhone ไม่ได้นะมันเข้าได้แต่อันนั้นบอกโทมัสมันเข้าได้แต่ Android เหรอ
แล้วพิมพ์ไปแกะอยู่บ้านยาอีกวะ
Mm.
La meg se på den.
กองขวัญ
Mm.
เป็นพี่มีอีกสี่คนอยู่หุ่น
อะไร
บอ
You
Ah.
อืม
Ok. Kan jeg se på en av de som de der?
โอ้ยคือหอกองของขวัญงามแต่ว่า <laughs> ของง้อหนอแค่เลกระลาด
ยังคิดว่าขี่ลายอยู่ด้วยน่ะนะ
ของง้อหนอแค่เลกกระลาดเอารถเด้อ
ยังคิดอยู่เลยว่าเอามันงามบ่ว่ามันเรียบบ่ว่าคือวิถีพิถันอยู่เด้เห็นกงโลกกากลากนี่
เบิ่ง เบิ่งหอของเฮาดู
ว่าเห็นยังก่อนเห็นกับเปิ้ลกับป้าสิ
เออ
เรียบร้อยอยู่
พับเอาได้น่ะนะถุงเงินบ่ห่อเป็นของขวัญ
หนูกับมีที่บ่มีกองคือของน้องเกดกับของอันตานี่ล่ะ
เออ
ต้องห่อแบบตาเอา
อยากได้ เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรดูสิ
สีควงระเบียงใหญ่ ได้ใช้งานแน่นอนแล้วใช้ดีมาก
เออ มันคืออะไรนี่
Ja, mer søtsaker.
โอ้
ยายพริกป่นข้าวคั่วละเอียดเรียบร้อยค่ะใช้ดีมากนำเสนอ
เออ
ปั่นถั่วปั่นพริกป่นปั่นข้าวคั่วละเอียดมากยายอย่างนี้เลย
ของเขา โอ้ thank you thank you
สุดยอดมากใช้งานดีถึงส่งต่อส่งต่อ อันนี้ของใคร
ดู
เออ
กินให้ฟันผุ
ได้จากที่ทำงานเราก็ได้จากเราเหมือนกันเลยแต่ว่าโทมัสจะซื้ออันนี้ให้พ่อโทมัสไม่ใช่เหรอ
เออ
Mm.
Hva er det for noe?
โอ้ยดีเลย
Hæ? Vet ikke. Det
Hæ?
พี่ลองใช้ดีนี่หนูมีไงหนูเลยว่าโอ้ต้องส่งต่อพี่เอื้องแล้วเนี่ย
er bare for å ha på
มันล้างง่ายแม่นบ่
อันนี้น่ารัก
pengene på mobilen.
อ่าปกติใส่กับของแห้งเด้อบริใส่ของ
หรือว่าบ่ต้องล้าง
เปียก
Og så bare
บ่แม่นหมายถึงว่าเวลาที่เราจะ ทำความสะอาด
tar du den ut når du må lade.
จ้าสะดวกมากแล้วก็ปั่นดีมาก
Og så bare tar du den ut når du må lade.
มันเป็น เครื่องปั่นกาแฟแต่เรามาปั่นข้าวคั่วกับพริกผง
เพราะว่าอันที่เราซื้อมาน่ะ
Men det er fint.
มันเฮ็ดยากจักหน่อย เอาได้แล้วบ่
Jeg måtte finne den andre. Jeg
โอ้ thank you
husker ikke at det var flere.
เออ
Vil du ha den? Ta det.
อ่ะเอาให้น้าพิมพ์สักอันหน่อย
อะไรไม่ต้องแล้ว
อันนี้เสียบโทรศัพท์
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
Yes,
มันน่ารักมากเหรอ
เออ
โอ้ยน่ารักขอบคุณครับมา
อาจจะเฝ้าปฏิเสธหลายเบิ่งก่อนแน่
เออดูหน่อย
เกรงใจเนาะบ่อยากอีหยังอุ้ยขอบคุณมากครับ
ดูน่ะ ลายอะไรน่ะของ Lukked บอก เอาไปเอาไปเลย
อยากกันได้บัดนี้พี่กับน้องเนี่ยของนะ
Men
รูปดาวรูปไม่ใช่รูปดาวสิหลุยส์วิตตอน <laughs> เห็นว่าอันนี้ตึกหลุยไหมเมืองไทยเห็นไหม
เออ
อ่านวิงวิง
เออหลุยส์วิตตอน
เนี่ยของเขาเป็นอันนี้
ikke.
เออแต่ว่ามันก็ฮู้จักซื้อเนาะจอกแจ๊ก
ย้ำศูนย์ย้ำศูนย์โปรหลุดเก่านี่ทิมเลย
Den var ikke.
<laughs> โอเค เห็นไหม
อย่าเถียง อย่าเถียง
ที่รัก you see นะ I have some new toy and I angry you นะตายแน่ จุ๊บ
What is this?
ขอบคุณ
Ah.
เออที่รัก maybe you need because when you work you all the time broke phone นี่ไง
What is this?
For protect
แคป แคปตรง
เก็บอยู่บ่
protect
ตรงชาติ
สองชั้น
Er det noe mer nedi der?
อืม
ซื้อกล่องอีก เดี๋ยวไปเข้าเครื่องเด้อบัดเทื่อนี้
เกรดพี่ว่ามันใหญ่
เหรอ
ใช่ไหมเอา
ได้ไหม
เอาหนูอันนี้อยู่เหรอ ไม่ต้องหรอกเอาถ่ายวิดีโออยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เสร็จแล้ว
พี่ว่าใหญ่นะ
Står det der.
อืม
แมน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาเก็บไปหนูไม่ใช่หนูใช้ได้
ของโทมัส
อืม
เอาคืนโทมัสไป
Jeg husker ikke hva jeg skrev engang, jeg.
เมื่อ กี้นี้โทมัสอันให้
ของแม่ยังได้เลย
เออโทมัสลองใส่ให้นะทีสิ
Hm? Er det
เพราะว่านะคิดว่ามันดูเล็กกว่า อันนี้หนู
เดียว
Review finish.
แล้วก็ได้คือการของหวานอีกแล้วหนู
Also she take
Au, hvis du vil bytte.
Slippers, I don't know how it's in English.
Bytte. Må ikke åpne, vi skal du bytte.
โอ้ย44
Det er tøfler til å så sitte
บ่ได้ดอกพี่ต้องคนเฮา
No, he must walk maybe 2 days and all this will come. In some
Det er helt